จะขอกล่าวเล่าเรื่องถึงเมืองยักษ์ อาณาจักรกว้างใหญ่แสนไพศาลสิวะ กุมภกรรณเจ้าของครองสินคาร ครองธานีโลกสถาน เอ้ย มานานวัน ราชินีคู่กายวายชีวิต ยอดสนิทสิ้นชีวาสันอาสัญสิวะ ยังธิดาสุดใจวิไลครัน แม่จอมขวัญโสภาเสียกว่าใคร พอจะให้ตำแหน่งแต่งงานเสียสักที จะได้ปกป้องครองบุรีที่ยิ่งใหญ่ แต่โฉมยงไม่ตกลงเสียหรือไร เหตุไฉนเข้ามามอบต่อบิดา พอจะให้ตำแหน่งนุ้ยแต่งงาน เอ้ย บิดา ลบบ้าหมูมา โอ้ย มาบอกว่าเรามาได้แล้ว มาโรไม่ตามเลตา นี่ลูกเอ้ย มาลือนี่ เพคะเสด็จพ่อ เมืองเรานี่คือเมืองโกลันทมนะลูกนะ ถูกต้องค่ะ พ่อเนี่ยคือกุมภกรรณ ค่ะ ส่วนลูกนี่มาลือนี่ ค่ะ แม่ของลูกเนี่ยได้จบชีวิตไปตั้งแต่ที่ลูกยังเล็กๆ ยังแดงๆ อยู่เลย ค่ะ พ่อนี่ก็ครองความเป็นพ่อม่ายมาตลอดเวลาโดยที่ไม่ยอมมีเมียใหม่นะลูกนะ ค่ะ ลูกรู้ไหมอะลูก ทำไมที่พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่อะ ลูกรู้ไหมอะจ๊ะ รู้ค่ะ เพราะอะไรอะลูก เพราะไม่มีใครเอาพ่อ กูเย็ดแม่มึง คำตอบแบบนี้เป็นคำตอบที่ดูถูกกันที่สุด ลูกอย่าลืมนะลูกนะ ว่าพ่อเนี่ยเป็นเจ้าเมืองแม่ม่ายแม่เกรียม พ่อก็หาได้แหละ แต่การที่พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่เนี่ย เพราะพ่อเนี่ยนะ วิตกว่าแม่เลี้ยงเนี่ยจะรังแกลูกเลี้ยง สุภาษิตโบราณบทหนึ่งอะเขากล่าวไว้ไม่ผิดลูกเอ้ย ว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนี่ซื่อนักก็อย่างลูกกล้วย ดีไปก็เหมือนแมวนอน พ่อถึงไม่ยอมมีเมียใหม่ลูก เดี๋ยวนี้ลูกเป็นสาวเป็นนางขึ้นมาทุกวันแล้ว เดี๋ยวนี้นี่พ่อคิดจะมีเมียใหม่แล้ว ไม่ คนเราเมื่อเป็นไม้นะลูกนะ ไปหาเมียเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เรื่องอะไรที่พ่อจะเอาบ่วงมาคล้องคอพ่ออีกอะ พ่อไม่ยอมลูกเอ้ย แต่ว่าวันไหนที่พ่อหิวหิวเมียแล้วเนี่ย พ่อก็ไปโรงแรม ชวนมือปี่ไปด้วย ให้มันสัก 100 200 ก็จะเป็นยังไงไป เราไม่ต้องเสียเวลาไปหาเรื่องกงเรื่องกินให้มันไม่ต้อง เราให้ตังค์มันไปแล้วมันไปจัดการเราเองลูกเอ้ย ว่างๆเดี๋ยวชวนมือทัพไปด้วย ชาติหรอยกว่าป้า ชวนพี่บ่าวปิ๊กไปกัน พี่ปิ๊กนี่ โอ้ หรอยแล้วพี่ปิ๊กเรา โซโล่ปักเดียวเชียงหวา ไม่เกี่ยวใคร พี่ปิ๊กนี่ นั่นแหละลูก อย่างน้อยๆ เราก็ไม่ต้องไปมีปัญหาอะไรมากนัก ว่ามันจะกินนอนอย่างไรเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ แต่ว่าเมื่อไรที่เราคันๆ ลำกล้องแล้วเนี่ย ก็ไปหาหมอเสีย มันก็จบเรื่องลูกเอ้ย วันนี้พ่อจะไปราชการ พ่ออยากให้ลูกดูแลกิจการ ดูแลบ้านเมืองแทนพ่อด้วยนะลูกนะ พ่อจะไปไหนเลยคะ พ่อจะไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้านนะ ไปพบปะไอ้พวก ทสปช. นะ อปปร. สรบ. อะไรพวกนี้นะ ว่าจะไปอบรมกัน แต่ที่พ่อกลุ้มใจเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ลูกเนี่ย ไม่ยอม พ่อเนี่ย เฒ่ากะแรแก่ชราขึ้นทุกวันแล้ว เหมือนไม้ที่จะใกล้ฝั่ง พ่อข้องใจว่าลูกพ่อยังไม่เป็นฝักเป็นฝาขึ้นสักทีลูกเอ้ย ทำยังไงอะนะ ลูกจะได้แต่งงานเนี่ย ทำยังไงอะลูก ลูกขอเวลา 3 เดือนค่ะ 3 เดือนใช่ไหมลูก ค่ะ <laughs> โอ้ กูดีใจเว้ย เพื่อพ่อ ลูกสาวกูจะได้ผัวแล้ว โอ้ หรอยจริงกว่าป้า แต่งกับผมก็ได้ ไอ้เปรตคออีหลุดนั่น เคลอๆ ไปดักกระเบียกเงี้ย มานักคอจิ้มน้ำจุบเลยแหละ 3 เดือนนะลูกนะ ค่ะพ่อ ทำไมมันนานจังอะลูก ให้พ่อหาให้เอาไหมอะ ไม่ถึง 3 เดือนหรอกก็ได้คนหล่อๆ มาเป็นคู่ครองอะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพ่อ ที่ลูกจะหาเองก็เพราะว่าลูกเนี่ยจะได้รู้ว่าคนไหนเป็นคนดีคนชั่ว คนไหนเป็นคนดีลูกจะเก็บรักษาเอาไว้ค่ะ มองคนเรามองไม่ถูกหรอกว่าคนไหนที่เป็นคนดี คนไหนเป็นคนชั่ว คนไหนมีศีลธรรม คนไหนไม่มีศีลธรรม เรามองไม่ออกหรอกครับพ่อ เราต้องศึกษากันไปเรื่อยๆ พ่อดีใจมากเลยลูก ที่ลูกคิดได้นะลูกนะ 3 เดือนนะลูกนะ ค่ะ ลูกสัญญาภายใน 3 เดือนค่ะ กูดีใจเว้ยไอ้ทอง ครับพ่อ การนี้ภายใน 3 เดือนแล้วเนี่ย พอกูกลับเมืองมาแล้วเนี่ยนะ ไปสัมมนาเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย พอกลับเมืองมา 3 เดือนเนี่ย กูอยากให้มึงเนี่ยเป็นประธานแทนข้าด้วย ทำอะไรอะพ่อ เป็นประธานทำอะไรพ่อ จัดการเรื่องมหรสพอะไรต่างๆ จัดมาเลย ในงานแต่งลูกสาวข้า ว้า ป้าไหนล่ำกูได้เป็นประธาน มึงคิดเลย จัดมาตานมา ประธาน แต่กูว่าเหนื่อยตายเป็นประธานนี่ กูไม่ใช่อยากเป็นเถอะหรอก แล้วบายตายเป็นประธาน บายเป็นไรแต่ล้างถ้วย อ๋อ ไม่ใช่ ประธานเท่าแต่สั่งนี่เน่น้อง อ๋อ เท่าแต่สั่งนี่ ไม่พักทำไร โอ้ ป้ามตะปะ ได้เลยพ่อ เดี๋ยวผมจะเป็นประธานเองครับ ในเรื่องมหรสพการกินอะไรแบบนี้ กูมอบหมายให้มึงนายทองนะครับ แต่ว่าผมมีแต่งตั้งให้นายลำเป็นรองประธานครับ ว่าแต่งตั้งให้กูเป็นรองประธาน จะแต่งตั้งให้นายลำเป็นรองประธานก็ได้ครับพ่อ แต่มันจัดการเรื่องอาหารการกิน ไอ้ลำมันชอบแล้วก็อาหารการกินอะไรปะนะ ขาหมูอะไรปะนี่มันชอบแล้วพ่อ อาหารการกินไอ้ลำ นายลำจัดการเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะนายลำนะ ครับผม ไม่มีปัญหาครับ เรื่องแบบนี้ผมชัดเจน พี่เดชบุญ นั่นแหละ ไหนๆ แล้วก็รับมหรสพ รับหนังตะลุงมโนราเพลงบอกอะไรมาด้วยนะ รับรำวงเวียนครกด้วยนายทอง พี่ทองอย่าลืมทำตามที่คุณพ่อสั่งนะคะ โอ้ พี่ไม่ลืมหรอกดอกเอ้ย น้องก็คนสวยคนงาม พี่แต่งงานแล้วพี่ก็มาลืมไหม พี่จะจัดการแต่งตั้งเองเลย ไม่มีปัญหา เรื่องมหรสพนี่เดี๋ยวได้รับหนังลุงมา เนี่ยใช้เครื่องสีนวดสาวนี่แหละ กี่คืนนะพ่อ 10 วัน 10 คืน ว้าว จัดมาตรฐาน หรอยทีนี้พี่ปิ๊กเรา ตีกันเรื่อยเลยลูก 10 คืนนี่ 10 คืน รับหนัง รับโนรานะพ่อนะ ใช่ รับหนังตะลุงมโนราด้วย มาตรฐาน เดี๋ยวหนังปิ๊กเล่นสักคืนกัน หนังปิ๊กเล่นหรอยตาย เอาเลย จัดหรอยเลย หนังปิ๊กนี่ โอ้ เล่นดีดูแก โอ้ เลยว่า อย่าไปเย้ย รับหนัง รับโนรา เวียนครกนี่ เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมไม่มีปัญหา รำวงเวียนครกจัดมาด้วยนายทอง ครับ พอดีผมเป็นเจ้าของคณะรำวงครับ อ๋อ นายทองเนี่ยนะ ครับ กูไม่เชื่อ กูเห็นมึงอยู่มาตั้งนาน กูไม่เคยเห็นมึงร้องเพลงเลย พ่อไม่เชื่อพรือ ผมนี่เจ้าของคณะรำวงเวียนครก ทับยงทับยาวผมก็ยัง ผมบอกไว้ แต่ผมขี้คร้านแต่งตัว ผมร้องเพลงอย่างเดียววะ แน่จริงนะมึงรำวงเวียนครกเป็นนะ ร้องเพลงให้กูฟังดิ ได้ครับ ได้ ร้องให้ฟัง คิดถึงบ้านเกิดนะ พี่บิ๊กนะ ตีให้ผมทีดิ ร้องให้หม่อมพ่อฟังที คิดถึงบ้านเกิดนะครับ ลูกคู่ครับ ขึ้นเครื่องครับ ว้า ครับ ชัดเจน สายลมโบกพริ้ว ละโบกพริ้ว ละพัดปลิวละล่อง ละคิดถึงอู่ทองที่เคยนอน ละหัวใจไหวหวั่น ละจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ 3,000 ถิ่นนั้น และฉันเคยอยู่มา และแดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ ละมิตรมีต้อย และวัดโพธาราม ยังจำ และสวยงามสง่า และหลวงปู่เปี้ยนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ 3,000 และวัดโพธาราม ยังจำมองเห็น และตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ และอยากไปกราบท่าน และไปกราบรูปปั้นอีกที และขอพรอีกครั้ง ให้โด่งดัง และเหมือนเมื่อครั้งก่อน และหลวงปู่ช่วยวอน ขอพรและให้ดังอีกที และสายลมโบกพริ้ว โบกพ วละพัดปลิวละล่อง ละคิดถึงอู่ทองที่เคยนอน ละหัวใจไหวหวั่น และจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ 3,000 ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้มิตรมีต้อยต่ำ และวัดโพธาราม ยังจำและสวยงามสง่า หลวงปู่เปี้ยนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ 3,000 และวัดโพธาราม ยังจำมองเห็น และตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นและวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ และอยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที และขอพรอีกครั้ง ให้โด่งดังและเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรและให้ดังอีกที และช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ชัดเจนกว่าป้า หล่อเจ้าหนูตบมือไม่พอตีนตบไว้กันหนู ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับเสียงปรบมือที่หน้าแน่นครับ หน้าแน่นจริงๆเลย ไม่ตีตับรือวันนี้มาแล้ว มาแล้วผมเชิญศิลปินหนึ่งท่านครับผมโปร ใครอาจารย์ใคร ไว้เชิญอาจารย์ใครมาเลียวหน้ามาสักนิด ชื่อเพลงไงร้อยดีอาจารย์เคยให้รางวัลลาวอะดิ เคยทีวะ ที่ให้รางวัลก็ไม่ให้กว่าป้า แวงเต้าแบงซี่ม่วงซี่ไรก็ส่งมาแต่ไม่ใจรังเกียจนี่ เมาแล้วแหละทรงกูเลย ลิ้นพันมั่วเม็ด นั่นแหละ เดี๋ยวผมมีรับเชิญศิลปินหนึ่งท่านครับ ใครนายทอง อาจารย์ไข่ ว้าว ใครก็อาจารย์ไข่มาลีฮวาน่ามา อย่าไปเลย ไข่ไหน อาจารย์ไข่ร้องเพลงไร มาวันนี้ให้ร้องเพลงไร ว่าให้ร้องสหายสุรา ค่ำคืนนี้ อาจารย์ไข่มาแล้ว ลูกคู่ขึ้นดนตรีต้อนรับอาจารย์ไข่เลยครับ สหายสุรา โอ้ ขอบคุณมากๆ ครับ อาจารย์ไข่มาลีฮวาน่า วันนี้มาแล้วนะครับ มาแล้ว ถือกีตาร์มากันเหมือนแสงธรรมดา อย่าบอกเลย กูไม่ใช่มีรูปอาจารย์ไข่ เดี๋ยวรูปนี้ก่อน นั่นนะ โอ้ อาจารย์ไข่มาแล้ววันนี้ ครับผม อาจารย์ไข่ครับ ตอนนี้ไข่มาลีฮวาน่าไหม ไม่ครับ เอา แล้วผมรับอาจารย์ไข่มาลีฮวาน่า แล้วนี่ไข่ไร ไข่ตายครับ ไป โอ้ย เจ็บอีแม่ม รับไข่ตายอยู่เด็กมาได้เลย ไอ้เชียลังกา ดังกันแหละ ร้องเรือแข้งมาสักบาท ชักมามั่งนะครับ ชักมาเลย แบงค์พัน แบงค์สีม่วง ชักมา หาดนี้มากินมาแตกเลือดกันแล้ว ชักมาเลย เจ็ดอีแม่มเหยียดด้าน กิ๊บไอ้ ไก่อยู่ไก่ตองไม่ได้จริง ดอน ดอนแล้วกู กินอย่างเดียว หาดนี้ไม่ต้องเกี่ยวใคร กินไปเลย ไม่ต้องเสียเบี้ยสักบาท อัน ทั้งเบียร์ทั้งเหล้ากินไปดิ กินให้ตายสักข้างนะ กินไปตะ นายหัวดมใจใหญ่ตาย แม่ขาวก็ใจดีนะ กินอย่างเดียว กินไปเลย นี่อะไรนั่งกิน นี่น้ำขวดเดียว เหยียดผมคอแห้งตายอะ กินไปเลย จัดร้อย เบียร์ลูกคู่มือกันคลึกคลึกคลึก เรานั่งมองตากุลิบกุลิบ เรา จัดร้อยลูกคู่จุดนี้ พี่ทองร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ ว้าว ขอบคุณมากครับ พี่นี่ร้องเพลงใช้ได้เลย ไม่มีปัญหา ลิเกอะไรนี่มาพอไหม เอาสิทอง ลิเกรับมาด้วย โอ้ พัน แต่ก่อนผมอยู่คณะลิเกเพื่อนเหรอ